ไร้สินสอด หลังแต่งสร้างเรือนหอคนละหลัง แยกกันอยู่ เปิดบ้านกบทรงสิทธิ์ แต่งภรรยา 14 ปี ย้อนเล่าเหตุเลิกอดีตนางเอกดัง แทบจะไม่มีใครเคยได้เห็นโฉมหน้าภรรยาของกบทรงสิทธิ์ รุ่งนพคุณศรีที่ใช้ชีวิตแต่งงานมากว่า 14 ปี ล่าสุด กบควงคูณ ภรรยามาโชว์ฝีมือการทำอาหารที่ไม่เคยเผยที่ไหนมาก่อน กับเมนูอมตะ เนื้อหมูไออาต้าที่ทำง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ รวมทั้งยังเป็นการออกรายการครั้งแรกของภรรยา ผ่านรายการชุบมือเปิบ ทางช่อง YouTube อารมณ์ดีชาแนล โดยกบเผยผ่านรายการว่านี่เป็นการออกอากาศครั้งแรกของภรรยา ถ้าไม่ให้ต้นไม้เขาไม่ยอมมาหรอก กลับบ้านไป แทนที่เมียจะมาหาตน ก็ไปรดน้ำต้นไม้ก่อน ขณะที่ฝ่ายภรรยาแอบเมาส์สามีว่ากบเป็นคนไม่ง่าย ละเอียดกับเมนูประจำ ไม่กินอาหารฟิวชั่น แต่งตัวก็ไม่ง่าย สไตล์ต้องแบรนด์นี้ ไม่มีขอบให้คันคอ ซื้อรองเท้าก็ไม่ใช่เดินไปเจอแล้วซื้อได้ ย้อนไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน หลังจากเข้าวงการ กบก็ได้มีความรักกับคนในวงการ แต่สุดท้ายก็ต้องจบเส้นทางความรักลง กบเผย เราก็ขี้โมโห ส่วนเขาก็ผู้หญิงมากๆ อยู่ด้วยกัน ทั้งเขาทั้งเราจะปวดกระบาลมาก เหนื่อยทั้งคู่ ผมไม่เคยขอแยกทางกับใครก่อนเลย คนนี้คนแรก แล้วเชื่อไหมหลังจากเลิกกันได้เดือน2เดือน ก็นัดกินข้าวกัน คุยกันเฮฮา นั่งกินข้าวกัน2คน เฮ้ย ทำไมตอนอยู่ด้วยกันไม่ใช่แบบนี้ เพราะจริงๆ เขาเป็นคนน่ารัก เป็นคนสนุก เป็นคนตลก แต่ไม่ใช่กับแฟน บางคนเหมาะสมกับการเป็นเพื่อนกัน อย่างไรชีวิตคู่ 14 ปีที่ผ่านมาของกบทรงสิทธิ์ก็นับได้ว่าเป็นชีวิตการแต่งงานที่ราบรื่น และอยู่กันด้วยความเข้าใจค่ะ